รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แมคกรัตอร่อยอย่างมีสไตล์สร้างสรรค์ได้ทุกเมนู ข้าวพันธุ์ดีข้าวไทยสายพันธุ์ดี ครัวสวยๆจากบุญถาวร
ไป ไปตื่นได้แล้ว
โอ๊
เร็ว
ย
ตื่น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 
เอะอะโวยวายอะไรตอนนี้
เร็วไปแคมปิ้งกัน เร็วๆนะมีแขกมาด้วยไปนะฮะ
โอ๊ยอะไรปิ้งปิ้งอ่ะ น้องใส่ชุดไหนแล้วเนี่ย นอนต่ออีกแป๊บนึงนะ โอ้ พี่ฟางเสร็จแล้วลูซี่แต่งตัวเป็นมีบ้าน
อ่ะ เร็วโอ้โหตาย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 
พร้อมจะไปทะเลแล้วนะอย่าลืมถ่ายรูปน้องนะคะน้องจะไปเอา
เดี๋ยวก่อนนี่ขับรถชนร้านสีมาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ถูกแฟชั่นของพี่ฟางตาบอดสีได้ไงสวยจะตายตาไม่ถึง
ฮะ รู้ว่าจะไปไหนหรือเปล่าเนี่ย
ไปแคมปิ้งทะเลไง ดูสิ
เขาไปในสวน
พ็อปเต็มเลยนะมีทั้งนี้
ไปแคมปิ้งในสวนครับ
เฮ้ย
เร็วๆรีบๆเขารีบมาเดี๋ยวงานจะเริ่มแล้วขอร้องเลยไปเปลี่ยนชุดด่วนด่วน
อะไรยาวแต่งตัวเป็นชั่วโมง
ด่วนเร็วเร็วแต่นี่แต่งเป็นชั่วโมงได้แค่นี้เองเหรอเนี่ย ไปเถอะไปเปลี่ยนชุดไป
บ้าที่สุด
โอ้ยเด็กสมัยนี้เหวี่ยงว่ะโอ้ไม่ไหว เร็วๆนะ
พี่ฟาง
เอามาใครครับ
เป็นไง ชุดแคมปิ้งฝ้ายสวยไหม
เออก็โอเคอะ
เราจะไปแคมปิ้งกันที่ไหนแล้ววันนี้
ฮะ
ลางไม่ค่อยดี
ทำไมเหรอ
ทำอะไรเนี่ย
ก็จัดไว้เล่นๆไม่มีอะไร
อย่าบอกนะว่าจะแคมปิ้งที่นี่
ตรงนี้แหละ
เอ้ยไม่เอาว่าอยู่ในบ้านไม่เอาอยากไปแคมปิ้งที่อื่นอ่ะ
ไม่พอใจก็ไม่ได้แล้วล่ะต้องไปนี่แขกมาแล้วเห็นยัง
เฮ้ยไปรับเขาดีกว่า
ทำไมแกรู้สึกสบายใจกับมันทันทีเลย
ก็เวลามีแคมปิ้งอะไรอย่างงี้แบบถ้ามีคนมาหลายคนก็สนุกไง
โอเคแล้วเหรอ ไปรับไปไปรับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ะ
ครับ
โอ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยน้องตูมตามกับน้องโนตนี่เองใช่
เหมือนจะเอาหัวมาชนเรายังไงก็ไม่รู้เนาะแต่ไม่โดนเนาะ
ตัวสูงเกิน
แนะนำน้องสิ
สวัสดีครับตูมตามเดอะสตาร์7ครับ
สวัสดีค่ะโนตสตาร์7ค่ะ
เชิญน้องๆนั่งก่อนเลยครับ
ใช่วันนี้ดีใจมากเลยที่มีน้องๆมาแคมปิ้งนะคะเชิญ
ตรงไหนครับตรงนี้เลยไหมครับ
ฮะ
เอาเลยค่ะเดี๋ยวเราจะเอานี้
น้องนั่งตรงนั้นก็ได้ครับไม่เป็นไรฮะดีครับนั่ง
นั่งตรงนั้นแหละโอเคค่ะเดี๋ยว
ไม่เอาครับ
เลยครับตามสบายฮะ
ตูมตามนั่งนี้คนเดียวนะคะ
ถ้าพี่บอกให้นั่งตรงนั้นผมไม่นั่งครับ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับนั่งก่อนนั่งก่อน
โอเคแล้วตรงไหนดีมาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
จะไปไว้ที่บ้านก็ได้ครับ
โอ้ยแรงพรุ่งนี้เจอกันนะ
เฮ้ยวันนี้เราทำบาร์บีคิว
ครับ
มาให้ครับแล้วก็ชวนมากิน
เป็นบาร์บีคิวอะไรครับผม
ฮะซี่โครงครับวันนี้เราทำซอสง่ายๆ
ซี่โครงเหรอครับ
ซี่โครงหมูหรือ
ทำเต็ม
ใช่ไหมครับ
ซี่โครงหมูครับมีใครไม่กินเนื้อเหรอ
เนื้อ
อ๋อกินครับ
กินมาชอบมากเฮ้ยทำไมวันนี้พี่ฟางดูเวียงๆอ่ะ
แล้วถามทำไมอ่ะ ฮะไม่ไหวช่วงนี้เหวี่ยงมากเลยเมื่อ
เดี๋ยวครับ
อายุเยอะแล้ว
ใคร ไป
เช้าท้อง
ใช่ไหม
ทำอะไรให้พิธีกรไม่พอใจ
ผูกอ่ะ
ไม่ค่ะคือพี่
ไหมครับ
ท้องผูกเมื่อเช้า
ฟางเขาอายุเยอะแล้ว
อ๋อเหรอครับ ทำว่าแต่ว่าทำยากไหมครับ
อุ้ย กลับเข้ามาสู่ช่วง Indie in Dish ครับวันนี้ก็เราจะมีปาร์ตี้เล็กๆกันครับที่สวนหลังบ้านเราจะมาทำอาหารง่ายๆครับเพราะว่าปาร์ตี้นี่ทำหลายคนครับแล้วก็คนทานหลายคนยังไงก็ต้องทำอาหารที่ง่ายๆไว้ก่อนนะครับวันนี้ผมก็จะทำซี่โครงหมูย่างบาร์บีคิวครับแต่ว่าวิธีการทำบาร์บีคิวเนี่ยมีหลายอย่างมากครับแต่วันนี้ที่เราจะทำให้ดูนะฮะคือวิธีที่เอาไปต้มก่อนแล้วเราจะเอาน้ำซอสมาทา แล้วก็เราก็จะเอาไปย่างครับแต่จะทำยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมก่อนดีกว่าครับ ซี่โครงหมู กระเทียม หอมใหญ่ครับ ใบกระวาน เม็ดพริกไทยดำ น้ำตาลทรายแดงครับ น้ำส้มแอปเปิ้ล ซอสมะเขือเทศ ซอสพริก พริกปาปริก้า ซอสเปรี้ยว น้ำมะนาวครับ ผงมัสตาร์ด เกลือ
ทำอะไรพี่ฟางรับล่อๆอ้อยเกะกะ
ช่วง Indie Flavor ด้วยผลิตภัณฑ์แมกกาแรตอร่อยยังมีสไตล์สร้างสรรค์ได้ทุกเมนู
วันนี้ช่วง Indie Flavor โดยผลิตภัณฑ์แมกกาแรตนะคะวันนี้เราจะมาทำขนมไว้ทานเล่นกันค่ะแล้วก็เป็นของว่างไว้ทานตอนหิวๆก็ได้ค่ะนั่นก็คือจะทำเป็นแมคคาเดเมียมุสลีบาร์ค่ะมุสลีเนี่ยก็เป็นอาหารที่ยอดฮิตเหมือนกันนะคะจะมีประโยชน์มากแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่กำลังควบคุมน้ำหนักอยู่ด้วยค่ะแต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันดีกว่าค่ะว่าต้องใช้อะไรบ้าง ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นเราก็ใช้เป็นวันนี้ใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ แล้วก็เนยค่ะ อันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะต้มน้ำตาลให้มีความร้อนมากขึ้นเพื่อที่จะได้กลายเป็นคาราเมลแล้วพอมันเซตตัวปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้ขนมของเราเนี่ยออกมาเป็นก้อนนะคะ เราจะสามารถเพิ่มผลไม้หรือว่าเป็นถั่วหรือว่าเป็นธัญพืชอย่างอื่นที่เพื่อนๆชอบลงไปด้วยก็ได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะใส่ความหอมของน้ำผึ้งลงไปด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะชอบเป็นไซรัปรสชาติผลไม้อื่นเงี้ยก็เปลี่ยนก็ได้ตามใจชอบนะคะ ลดไฟลงมาเป็นไฟต่ำนะคะ ประมาณสัก7 นาทีหรือว่า ลองเช็คดูก็ได้ประมาณ ถ้าเกิดว่าใครมีเทอร์โมมิเตอร์ก็ประมาณ 117 องศาค่ะ อันนี้หลังจากที่เราต้มไปสักพักประมาณสัก7 นาทีนะคะ ก็ใส่ส่วนผสมของแห้งที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปในหม้อ พิมพ์เนี่ยก็จะใช้ประมาณสูงสักประมาณ1 เซนถึง2 เซนนะคะ เพราะว่าจริงแล้วไม่อยากให้มันหนาเกินไป เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอามาตัดแบ่งแล้วเวลากินเนี่ยมันจะได้ไม่หนามากเกินนะคะ อันนี้เดี๋ยวพักไว้ประมาณสัก ชั่วโมงถึง2 ชั่วโมงค่ะ จนกว่ามันจะหายร้อนค่ะ แล้วก็เซ็ตตัว อันนี้ก็จะเริ่มแข็งแล้ว แต่ว่าก็จะเอาออกยากนิดนึงก็ใช้มีดช่วยแงะก็ได้นะคะ อันนี้นะคะเราก็พยายามหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆพอคำพอกัดง่ายนะคะ พอทำเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มีเหลือเยอะอย่างนี้แล้วก็เอาไปเก็บใส่ขวดโหลเก็บไว้ทานเวลาตอนที่เราหิวแล้วก็แบ่งเพื่อนอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าขนมอันนี้มันทำง่ายแล้วก็ที่สำคัญอร่อยด้วยค่ะ แล้วก็ทานเข้าไปเนี่ยมันช่วยทำให้เราอิ่มนานด้วยค่ะ เสร็จแล้วค่ะกับเมนู Indie Flavor โดยผลิตภัณฑ์มักกะลัดนะคะ อันนี้ก็เป็นแมคคาเดเมียมุสลีบาร์นะคะ เหมาะสำหรับเป็นอาหารทานเล่น แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเหมาะเป็นอาหารทานตอนเช้าทานกับเครื่องดื่มร้อนๆสำหรับคนที่กำลังเร่งรีบก็ได้นะคะ ซึ่งอันนี้นะคะก็จะมีคุณค่าทางโภชนาการสูงและที่สำคัญเนี่ยมีใยอาหารเหมาะสำหรับคนที่กำลังลดคอเลสเตอรอลด้วยค่ะ อีกอย่างหนึ่งเลยทำง่ายและก็อร่อยมากด้วยค่ะ
Subi mais de 1800 colinas, não vi.
หนูอยากได้